สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับนะครับ ในช่องของกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube นะครับที่ชื่อว่า ชูศิลป์แฟนคลับนะครับรวมถึงพี่น้องรายการทนายความพบประชาชน ทางวิทยุตำรวจภูธรภาค 4 จังหวัดร้อยเอ็ด ทุก 2 ทุ่มครึ่งจนถึง 5 ทุ่มนะครับเกี่ยวข้องกับกฎหมายดีๆวันนี้เฮาก็มา รายการทนายสัญจรนะทนายความสัญจรนะครับพบประชาชน นะครับมื้อนี้จะเว้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยง นะครับที่ แล่นตัดหน้ารถนะครับวิ่งตัดหน้ารถเนาะนะครับจนเกิดความเสียหายนะครับ สัตว์เลี้ยงบ่ว่าจะเป็นทั้งงัวควายหรือว่ากระบือนี่แหละนะครับโคกระบือนะครับหรือจะเป็นไก่เป็น สุนัขแมวหมู่นี้ล้วนแล้วเป็นสัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะครับเนาะอันนี้ ก็มีกฎหมายควบคุมคือกันนะครับว่าการที่เฮาใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับบังเอิญนะครับมีสัตว์เลี้ยงหมู่นี้แล่นตัดหน้ากระชั้นชิดนะครับ อันนี้ผมจะบ่เว้าถึงเกี่ยวกับเรื่องตั้งใจนะครับ ตั้งใจแล่นชนหมาชนงัวบ่แม่น นะครับสิเว้าเรื่องว่ามันตัดหน้ากระชั้นชิดนี่กรณีมันตัดหน้ากระชั้นชิดนี่นะครับ เนาะ <laughs> กรณีที่นะครับ เฮาขับรถไปนี่ล่ะมอเตอร์ไซค์เอ่ยรถยนต์เอ่ยกำลังขับไปขับไปนำท่งนำท่า ปรากฏว่ามีสุนัขหรือว่ามีงัวมีควายนี่นะครับพรวดพราดออกมาจากทางนี่ครับแล่นหน้านี่ครับหรือว่า ยืนอยู่ข้างทางแหละเล็มหญ้าอยู่เหมือนงัวเนาะ มันก็เลยเต้นใส่ถืกรถเฮาก็รถเฮาก็เลยล้มไปโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นี่บาดเจ็บหรือว่ารถยนต์จังซี่นะครับบุบเสียหายไป นะครับ ระหว่างที่ขับรถไปนั่นก็เลยเกิดชนงัวชน สุนัขที่มันพรวดพราดออกมาจากข้างทางนะพี่น้องเนาะ ถามว่าเฮาก็บาดเจ็บนะครับอาจจะบาดเจ็บสาหัสนะครับรักษาหลายมื้อคนก็20มื้อ หรือบางคนนี่หัวนอกพื้นตายเลยก็มีเด้นะครับก็เลยสิเฮาจะเรียกร้องอะไรแน่ๆนะครับก่อนอื่นตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับก็ได้บัญญัติไว้ตามมาตรา111นะครับมาตรา111ว่า ผู้ใดไล่ต้อนสัตว์ไล่จูงสัตว์และผู้ควบคุมสัตว์จะต้องมีการควบคุมนะครับบ่ปล่อยปละละเลยนะครับบ่ปล่อยปละละเลยสัตว์นั่นให้เดินไปเพ่นพ่านหรือนะครับ มีการควบคุมที่เพียงพอนะครับแก่สัตว์นั่นนี่นะครับอันนี้จะเกิดเป็นการเกิดจากความประมาทบ่นะครับเกิดจากความประมาทของเจ้าของหมาเจ้าของงัวที่ดูแล สัตว์เลี้ยงของท่านบ่ดีนะครับ อันนี้คือตาม พรบ.จราจรเนาะนะครับ อันนี้ก็โทษก็บ่หลายดอก ปรับก็บ่เกิน 1,000 บาทดอกนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีความผิดทางอาญาว่าการควบคุมสัตว์บ่เพียงพอนะครับ หรือว่าปล่อยให้ไปตามท้องถนนนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นความผิดคือกันนะครับ ถนนอ๋อมีไว้ถ้ารถแล่นเด้นะครับ บ่ได้มีให้หม่องเลี้ยงสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ อันนี้เว้าแบบฝ่ายเดียวเนาะนะครับ จึงฝากบอกว่ามันมีความผิดบ่ มีนะครับ เจ้าของนะครับ เจ้าของสัตว์เลี้ยงตัวนั้นนะครับ อาจจะมีความผิดฐานกระทำโดยประมาท เฮ็ดให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ ประมาท อันนี้ก็ฝากบอกพี่น้องนำเหมือนกันว่าการเลี้ยงสัตว์นี่นะครับ จะต้องมีการควบคุมให้เพียงพอนะครับ บ่ปล่อยเพ่นพ่านนะครับ ปล่อยไปตามยถากรรมนะครับ ตามอัธยาศัย คืออย่างงัวควายมาแล้งนี่ปล่อยไป รถมอไซค์ขี่ไปก็เห็นอยู่นะครับ เห็นอยู่ไกลๆ แล้วก็แล่น มันก็กระโดดใส่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ต้องเจ้าของสัตว์เลี้ยงนั่นจะต้องรับผิดชอบไปเนาะ อันนี้ฝากบอกนะครับ เจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงไว้ในบ้านเจ้าของ คันเป็นกรณีที่เป็นสุนัขเป็นไก่จังซี้นะครับ เลี้ยงแบบบ่ให้เพ่นพ่านนะครับ ถ้าเพ่นพ่านเฮาต้องถือว่าเป็นการเฮาเสี่ยงภัยเองที่จะต้องได้รับการ จะต้องชดใช้ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ดีบ่ดีแต่ก็เข้ารถล้มรถหยังมานี่นะครับ หัวล้างข้างแตกหรือว่าหัวนอกพื้นถึงแก่ความตายเนี่ย จะต้องมารับผิดชอบชีวิตเนี่ยครับ นี่มันบ่แม่นเรื่องเล็กๆเด้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะสัตว์เลี้ยงมันเลี้ยงได้นะครับ แต่ว่าเฮาต้องมีการควบคุมการดูแลที่เพียงพอนะครับ อันนี้เว้าถึงเรื่องปล่อยปละละเลยนะครับ มีความผิดตามกฎหมายอยู่ แต่ว่าโทษก็บ่หลายดอกพี่น้อง โทษก็ปรับบ่เกิน จำคุกบ่เกินเดือนหนึ่งนะครับ เนาะ นะครับ แต่ว่าคันบ่ฮู้ว่างัวควายผู้ใดก็ยากอีกเด้นะครับ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับเนาะ สวัสดีครับ